สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ปินกำลังจะไป เล่น Surfskate กับ Cory นะคะ ครูคนแรกที่สอนการเล่น Surfskate ให้กับปรินแล้วก็หลายๆคนที่ติดตาม YouTube ปินนะคะ ก็น่าจะได้เรียนรู้ไปกับครู Cory พร้อมๆปินนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะกลับมาเจอครู Cory ในรอบปีเลยนะคะ หลังจากที่เราไปฝึกเองอะไรเองมา แล้วก็เราเพิ่งจะถอย Surfskate ของตัวเองมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะต้องมาเรียนในขั้น advance เดี๋ยวมาดูกันว่าปินจะได้เทคนิคอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าสนามนี้เป็นสนามใหม่ในย่านพระรามสองที่เขาเพิ่งเปิดให้บริการเลยนะคะ
เอ่อเพิ่งเปิดไม่ถึงเดือน
อืม
ใช่
โอเค
เพิ่งเปิดไม่ถึงเดือนที่ใหม่สวยมาก
ใช่แล้ว
เนี่ย
and over there is a owner นั่นคือเจ้าของนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้ อันนี้ เป็นที่ที่ที่จอม
พี่จ้อมเหรอคะ
จอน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 
อ๋อโอเค
ต้น
จอน
อ๋อจอน
อ๋อโอเคค่ะ เนสตี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
แนทค่ะ
แนทค่ะ ชื่อปริ้นนะคะ โอเค
พร้อมกัน
แนะนำหน่อยค่ะ การถ่ายคลิปสำหรับเล่น Surfskate ควรจะต้องใช้กล้องแบบไหนคะ
ก็ถ้าเกิดอยากจับ แบบ action ง่ายๆถือไปถือมาก็แบบ
ง่ายๆอ่าอ่าอ่า
tripod กับกล้อง action ธรรมดาธรรมดาก็ได้
อันนี้เหมือน GoPro
นี่คือไม่ใช่ GoPro นี้ดี
เหมือน
เจ ไอ
ดี เจ ไอ
ใช่ ดี เจ ไอ Action
ดีไหมอันนี้
ดีดีอยู่นะ มัน ใช้ได้
อือฮึ
โฟร์ เค sixty F P S
yeah
Yeah, and this one is a Pocket D J I Pocket.
อือฮึ
Yes, it has a gimbal.
Auto automatic rotate, right?
Yeah, look,
Yeah.
it will um find it will be balanced
Yeah. อื
all the time.
มโอเค
ใช่ปะมันจะ
เก๋ๆหน่อย
balance ตลอด
Wave ramp.
Wave ramp ใช่
Yeah.
Wave ramp แค่มาคิวเฉย
ยากยากยังไง
มันยากเพราะมันต้องใช้ทั้งตัวเลย
เหรอ
มันใช่ มันต้องใช้ความกล้า
ในการแฉลบ ฮะ
ความกล้าที่จะขึ้น
จริงเด
ใช่ ความกล้าที่จะขึ้นแล้วก็ลง แค่นี้แหละมันมันไม่ได้ยากมาก
อ๋อ
แค่ต้องซ้อมบ่อย
จริงเหรอแล้วมันต้องมีแรงถีบด้วยปะแรงส่งอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยมากๆ มีมีครับ ยิ่งยิ่งเร็วยิ่งง่าย
เออเออ
อ่ายิ่งเร็วยิ่งง่าย
จริงเลย
ยิ่งช้า
จริงดิ ก็ยิ่งยาก
ขึ้นไม่ค่อยไม่ได้หรอก
อ๋อ โอเค
เสร็จแบบช้ามากขึ้นขึ้นไม่ได้หรอก
งั้นวันนี้พี่คงยากแล้วล่ะ
You can you can come you can book whenever you want.
อ๋อ โอเค นี่นะคะต้องวนก่อนรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องมีแรงส่งเยอะนิดนึง อ่า แล้วก็ไปนั่นแหละ ต้องมีแรงส่งอะเดี๋ยววันนี้เนี่ยฝึกเทคนิคต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการขึ้นไปบน ลูกคลื่นลูกระนาดนั้นนะ <laughs> จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูค่ะ แบบยากไหมคะ
มันก็ยากอยู่นะแต่ว่าคุณก็ต้อง
แฉลบกับไอโน่นะ
หมุนหมุนให้ได้ก่อนอ่ะ
ยังไงอะ แฉลบคือไอตรงนู้นนะ corner นั้นนะ
ใช่
มันจะต้องฝึกยังไงอะหมุนเหรอเหวี่ยงแล้วก็หมุน
ใช้ใช้หัวไหล่เรา
ใช้หัวไหล่ อะไหนครูไป
โอ้ผมไม่กล้าหรอก
อ้าวทำไมอะครู
โอเคเดี๋ยวลองก็ได้ลองก็ได้
อ้าวไม่หมายหมายถึงหมายถึงแค่แฉลบไม่ได้ไปให้ขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวทำมันเล็กๆให้ดูกัน อ๋อแค่เล็ก
แฉลบแฉลบแบบสมมติจากตรงนี้ใช่ปะปึ๊บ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 แล้วก็มาแฉลบเงี้ย
ๆอ๋อ
มาแฉลบตรงฐานอะไรเงี้ยอ่ะ
ได้ได้ได้
สอนแฉลบหน่อย แฉลบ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 ยังไง เออนี่นี่คือการแฉลบ ยากปะการแฉลบ
ก็คือ มันก็มันไม่ยากแต่มันต้องชินกับแฉลบ
จริงเหรอ
ชิน
ชินกับการแฉลบ <laughs> เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้อยากอยากเล่นแบบนี้ได้
หมุนตัวไปด้วย
หมุนตัว
เนี่ยหมุนตัว
นี้เราจะลองเปลี่ยนบอร์ดจากบอร์ดนี้นะคะ เราแฉลบได้นิดนึง เป็นระดับแบบว่า beginner
ได้ยินได้ยินเสียงปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร คนคนเยอะไปเดียวรถติดรถติด
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนเยอะ
ได้ได้เดี๋ยว มาเลยมาเลย โอ้ยขึ้นขึ้นไหมขึ้นไหม
เอาละค่ะ เมื่อกี้ปินก็ได้ให้ทางเจ้าของร้านนะคะ เขาช่วยปรับหมุน ล้อด้านหลังนะคะ ให้มันหลวมกว่าเดิม เพราะว่าของปินเนี่ยยังไม่เคยแบบตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยมีการปรับหรือแก้อะไรเลย แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วแข็ง เวลาไปเล่นเนี่ยมันก็จะใช้แรงในการแบบหมุนตัวหรือว่าแรงในการส่งค่อนข้างเยอะนะคะ คือเล่นบอร์ดเนี่ยมันจะเหนื่อย ก็เลยจะต้องแบบเนี่ยมาหมุน ตรงเนี้ยให้มันแบบ สามารถขยับได้เยอะขึ้นนะคะ ตอนแรกคือมันแบบขยับได้น้อยมาก ตอนนี้นะคะ ครู Cory เตรียมที่จะดำดิ่งนะฮะ สู่พื้น โอ้โห ค่ะ เอ้ยอ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ว่ะ อยากทำได้แบบนั้นบ้าง เราคงไม่ไปถึงจุดนั้นหรอก เราแค่ไถไปได้ก็พอแล้ว
ย่อครับ
อืม
แล้วพี่แนทก็ต้องเหมือน
ต้องย่อแล้วยืดอ่ะ
กดเลี้ยวไปเลย
อืม
วายรู้สึกเหมือนอยากจะตายทุกครั้งเลย
จริงเดมันเหมือนกับว่าโอ้ยถูกเหวี่ยง
ใช่เห็นคนคนอื่นเขาทำแบบชิลมากคือเหมือนกับเหมือนกับเราลงเหว
เออ
แล้วเราจะตกเหว แล้วมันต้องมีแรงขึ้นแล้วก็ลงอีก
เออ ไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> อ่ะ ไหนลองหน่อยค่ะ โชว์คุณครู
พี่เขาบอกว่าต้องเปิดไหล่
เออ วันนี้เราคงไม่เล่นหรอกให้คนอื่นเล่นไป